สวัสดีครับเช้านี้เดี๋ยวเราจะมาซ่อมปรินเตอร์กันนะครับเครื่องนี้ลูกค้าแจ้งมาหมึกไม่ออกนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องเปิดเครื่อง เช็คก่อนนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่านะ เวลาเราจะซ่อมเครื่องทุกครั้งนะครับเราต้อง ทำการเช็คเครื่องให้ดีก่อนนะครับว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่านะครับทำการเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ เอากระดาษใส่เข้าไปแล้วก็ print test ออกมาดูก่อนนะครับ วันนี้ก็มีเครื่องซ่อมมาเยอะมากเลยนะฮะประมาณมีที่ร้านนะครับมีหน้างานหน้าร้าน10กว่าเครื่องนะครับมีงานที่ส่งมาจาก YouTube อีกนะครับก็หลายหลายสิบเครื่องนะวันนี้มีซ่อมประมาณ20กว่าเครื่องนะครับยังไม่รวมคอมพิวเตอร์เนาะนะครับวันนี้ก็จะมาถ่าย อาการนี้ก่อนนะครับลูกค้าแจ้งมาหมึกไม่ออกแล้วเราจะ print test ก่อนนะครับกดปุ่มรูปเครื่องมือนะครับให้เป็นรูปเครื่องมืออยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำหนึ่งครั้งให้เขา print test ออกมาดูนะครับว่า หัวพิมพ์มีปัญหาตรงไหนไหมนะครับการใช้งานมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่านะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามากดติดตามช่องของเรานะบางคนกดไลค์กดแชร์บางคนนะครับ กด ขอบคุณมานะครับผมบางคนก็ donate มาให้นะครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับที่สนับสนุนเรามาโดยตลอดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหัวพิมพ์มันมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ปริ้นไป10,000 กว่าแผ่น อาการนี้ผมมองว่า มีโอกาสหัวเสียแล้วก็มีโอกาสหัวดำน่าจะล้างได้นะครับแต่ต้องเช็คดูสีอีกทีหนึ่งอาการนี้นะดึงกระดาษได้ปกติเครื่องปกตินะครับบางคนนะอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นช่างเองเนี่ย นะครับเราสามารถคลีนหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องได้ถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยถ้าเราคลีนหัวพิมพ์บ่อยๆโดยการสั่งล้างหัวพิมพ์แบบพิเศษนะครับระวังผ้าซับหมึกจะเต็มเนาะถ้าใครนะมีปัญหาเรื่องหมึกไม่เข้าตลับในลักษณะนี้เห็นไหมครับ เนี่ย หมึกมันย้อนแบบนี้นะครับให้เราใช้สลิงนะไล่น้ำหมึกเอานะเพราะว่าถ้าเราไปสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับเดี๋ยวเครื่องจะฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับพอเครื่องฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มเนี่ยเราก็ไปทำการนะครับ เคลียร์เองนะครับมันก็อาจจะทำให้บอร์ดล็อกได้หรือมันอาจจะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าถ้ามันขาดเยอะแบบนี้ครับเราคลีนยังไงนะครับผมเราจะคลีนหมึกยังไงกว่าหมึกจะเข้ามาในตัวเครื่องนะครับมันใช้เวลา คลีนนะครับหลายครั้งนะนี่ผมจะใช้ตัวดูดนะครับแบบนี้นะครับ ใช้แทนการคลีนนะครับเราก็ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับดูหัวนะ หัวว่าหัวแตกหรือเปล่านะครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้าตลับโดยตรงนะครับซับดูนะครับผมนี่หมึกไม่ออกเห็นไหมครับน้ำหนักเบานะผมจะเอาตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปให้ตรงนี้นะเห็นไหมฮะเนี่ยดันครับแล้วก็เสียบแบบนี้ เอาทิชชู่รองไว้ครับเพราะว่าเวลาเราใช้ตัวดูดหมึกดึงหมึกเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้หมึกมันหยดลงไปโดนด้านล่างนะครับแล้วก็ใช้สลิงตัวนี้ดูดนะครับ ตัวสลิงตัวนี้เราทำจากชุดปั๊มของเครื่องปริ้นโดยตรงนะครับ ก็คือเราแกะออกจากชุดปั๊มของเครื่องนะอันนี้ฮะมันก็จะพอดีกับหัวพิมพ์นะครับ เราจะทำการดูดแบบนี้ครับเพื่ออะไรน้ำหมึกนะฮะ พอดูเสร็จแล้วก็ซับดูนะครับนี่คราวนี้หมึกมาแล้วนะเห็นไหมครับ หมึกมาครบทุกสีแล้วนะ คราวนี้ดำเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ดำก็ทำเหมือนกันนะเนี่ยแบบนี้ ดันดันแบบนี้ฮะเอาตัวนี้เสียบเข้าไปแล้วก็ดันนะฮะนี่เห็นไหม นะครับ ไม่ต้องเสียเวลานานนะครับไล่แบบนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานานเนาะนะครับ ประกบแล้วดูดได้เลยนะครับ หมึกก็จะวิ่งเข้ามาตามสายเวลาเราดูดนะครับตัวนี้เราปิดลงแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเราดันขึ้นมันจะดูดไม่ไปมันจะกดสายนะครับ ผมจะดูดสักครั้งสองครั้งนะครับเพื่อที่จะให้น้ำหมึกมันเข้าไปในตลับได้เต็มที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราไล่อากาศไล่น้ำหมึกแล้วนะครับ มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ พอเราดูดเสร็จแล้วนะครับน้ำหมึกมันไหลเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับเราก็ดันตรงนี้ขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะถอดหัวพิมพ์ออกนะฮะเพราะว่า ถ้าเราไม่ดันขึ้นไปถ้าเราถอดหัวพิมพ์ออกหมึกจะวิ่งย้อนกลับเข้าตัวที่แท้งนะครับ พยายามสังเกตอย่าให้หมึกมันขาดสายนะทุกคนนะครับ เราก็ซับดูนะครับว่าหมึกออกไหมนะเนี่ย หลีกเลี่ยงการสัมผัสหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้าคอนแทคอาจจะทำให้ error นะครับ นี่เราก็ใส่ตลับเข้าไปคืนนะแบบนี้ครับ นะเดี๋ยวเราจะทำการสั่ง clean หัวพิมพ์หนึ่งรอบนะครับตรงนี้ผมใส่ทิชชู่นะครับยัดตรงนี้ไว้นะเห็นไหมเนี่ยยัดตรงนี้ไว้นะเพื่อที่จะดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์สั่งล้างหัวพิมพ์ผมสั่งล้างผ่านคอมเลยนะครับกดปุ่มรูปเครื่องมือให้เป็นรูปเครื่องมืออยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้นะครับกดบวกให้เป็นเลขสองแบบนี้กดปุ่มถ่ายเอกสารสีดำนะครับหนึ่งครั้ง เขาจะล้างหัวพิมพ์นะครับ ตรงนี้เราเปิดขึ้นดูได้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราปิดเซ็นเซอร์ตรงนี้ไว้นะปกติเราจะปิดฝาตรงนี้ลงไอ้ตรงเดือยตรงนี้ครับมันจะไปค้ำเซ็นเซอร์ไว้นะครับขั้นตอนนี้เราจะใช้การล้างหัวพิมพ์โดยการ cleaning หัวพิมพ์นะครับเพราะว่า เราได้ทำการถอดหัวแล้วก็มาอัดน้ำยาใช่ไหมครับแล้วเราก็จะใช้ตัวล้างหัวพิมพ์หนึ่งรอบเพื่อที่จะไล่น้ำหมึกอีกหนึ่งรอบนะครับตอนนี้หมึกมันเต็มสายแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกหรือเปล่านะครับจากอาการเดิมมาเป็นแบบนี้นะ หลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะมา print test ดูนะครับมาดูกันว่านะครับจากของเดิมที่เป็นแบบนี้นะครับผมมันจะออกไหมนะครับ ตอนนี้สีมานะครับแต่ดำขาดนะทุกคน ตอนนี้สีมาครบแต่ดำขาดแสดงว่าดำอ่ะนะครับมันอาจจะตันมากนะเดี๋ยวผมจะถอดหัวสีดำออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เฉพาะสีดำสีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะหลอดถอดมาไล่สีดำสีเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาแช่นะครับใครที่สนใจน้ำยาล้างหัวพิมพ์นะครับสามารถทักมาได้นะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาล้างหัวพิมพ์แช่นะครับ แช่หัวสีดำไว้ก่อนนะครับ ผมจะเทน้ำยาใส่แบบนี้แล้วก็จะแช่ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ สัก10 นาทีนะครับ หลังจากที่เราแช่หัวทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะครับเราก็จะเอาหัวออกมานะซับดูนะครับ ซับดูพวกน้ำหมึกนะที่มันอยู่ในหัวพิมพ์นะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับ ดูหัวพิมพ์มันก็แลดูแตกๆนะทุกคนเดี๋ยวลองมา ไล่ดูอีกรอบหนึ่งนะ ก็หวังว่าให้มันใช้งานได้นะครับ เราจะดูดน้ำหมึกอีกรอบหนึ่งนะตอนดูดน้ำหมึกนะครับ เราเอาตรงนี้ลงนะ แล้วก็ดูดนะครับ น้ำหมึกที่ใช้มีผลกับตัวเครื่องนะ ถ้าหมึกไม่มีคุณภาพนะครับอาจจะทำให้หัวพิมพ์เรามันเสียหายได้นะเวลาใช้น้ำหมึกนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้หมึกแท้ถ้าเราจะใช้หมึกเทียบเราก็ต้องดูเกรดหมึกที่มันดีนะไม่งั้นอาจจะมีผลกับหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นนะ นำมาซับดูอีกรอบหนึ่งครับ หัวฝั่งนี้มันเหมือนแตกๆนะทุกคน เนี่ยมันเส้นไม่ตรงนะฝั่งนี้นะด้านบนนะครับเห็นไหม ความจริงมันต้องเป็นเส้นตรงนะเวลาซับเห็นไหมครับมันแตกไปตรงฝั่งด้านบนนะ เห็นไหมฮะ ยิ่งซับหมึกมันยิ่งหายไปนะมันเหมือนหัวตรงกลางมันแตก เดี๋ยวผมจะลองสั่งคลีนหัวพิมพ์ผ่านคอมหนึ่งรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่ผมสั่งคลีนแล้วเนี่ยหมึกมันจะออกไหมนะครับ มาดูกันหลังจากที่ผมล้างหัวพิมพ์ไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ มันจะใช้งานได้ดีขึ้นไหมนะครับ ของเก่านะครับ มันเป็นในลักษณะนี้ไม่ออกเลยนะครับ เมื่อกี้เราแช่หัวพิมพ์โดยใช้น้ำยาแช่ใช่ไหมครับ แล้วก็ไล่น้ำหมึกอีกรอบหนึ่งนะอันนี้เรามาเป็นเทสดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้ 100% ไหมนะครับ ครับคราวนี้หัวพิมพ์นะครับ ออกมาครบหมดนะครับ ผมสีดำขาดไป1เม็ดนิดๆนะครับ ผมก็ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าคุณภาพ 100% นะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์เนี่ยนะครับ ใช้งานไปหมื่นกว่าแผ่นแล้วนะนี่ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมลองก๊อปปี้ถ่ายเอกสารดูนะว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ ใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามดูนะพี่ๆนะลองทำตามลองล้างลองนั้นดูนะครับ ถ้าไม่หายจริงๆก็นะครับ ยกไปให้ช่างจัดการให้เนาะพี่ๆเนาะยกไปให้ช่างจัดการยกไปให้ช่างเปลี่ยนนะครับสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่ชำนาญหรือไม่สามารถทำเองได้ก็ยกไปให้ช่างนะครับ ล้างให้ทำให้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก๊อปปี้เอกสารนะ อันนี้ก็ส่งลูกค้าได้นะครับ ลูกค้าเอาไปเช็คที่แรกบอกต้องเปลี่ยนหัวพิมพ์เนาะแต่ผมมองว่ามันมีโอกาสล้างได้นะครับ ก็ลองเอามาล้างดูก่อนนะครับ ปรากฏว่าก็ใช้ได้โอเคนะครับ ลูกค้าก็น่าจะโอเคนะครับค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ไม่ได้สูงนะครับ หลักร้อยนะอาการพวกนี้ครับ ส่วนคลิปนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะถ้าทำคลิปลงไปไม่มีใครกดไลค์ไม่มีใครกดแชร์ให้เลยก็นะครับ ก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำให้เนาะนะครับผมจะ cancel เลยนะครับ นี่นะครับ copy ถ่ายเอกสารก็ปกตินะครับ นี่เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมปิดงานได้ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะครับ